เดือน เสียสามีคนที่หกไปอีกครั้ง พร้อมกับถูกจับ เดือนคุยกับชาติว่า คุณชาติคะ โทษของฉันคือประหารใช่ไหม ชาติไม่ได้ตอบอะไร แต่ก็พยักหน้าให้เบาๆ ถือเป็นคำร้องครั้งสุดท้ายนะคะ ช่วยเลี้ยงมีนาลูกฉันที ฉันเชื่อว่าคุณต้องเลี้ยงเขาได้ดีแน่ อย่าให้เขารู้เด็ดขาดว่าแม่ของเขาเป็นใคร ฉันไม่อยากให้เด็กคนหนึ่งต้องมีปมเหมือนกับตัวฉัน ชาติตอบตกลง และในขณะเดียวกัน ตำรวจนายอื่นๆ ก็มาถึงที่เกิดเหตุและได้จับเดือนไปในที่สุด ชาติอุ้มเด็กน้อยอยู่ในมือ และมองดูด้วยความเป็นห่วง เหมือนเด็กน้อยจะรับรู้ว่าเขาจะได้ไม่เจอกับพ่อและแม่ของเขาอีกต่อไป ตัวของชาติเองก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเขาจึงรู้ดีกว่าใครอีก ว่าการโตมาโดยโดนตราหน้าว่าเป็นลูกของฆาตกรมันโหดร้ายเพียงใด ใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องพี่ชาติไปตามกันได้นะครับ กับเรื่องไอชาติเด็กวัดที่ผมเขียน และสุดท้าย เดือนก็ยอมรับและสารภาพไปทั้งหมดเกี่ยวกับการหายตัวของสามีแต่ละคน จนเรื่องนี้ได้ทำเป็นภาพยนตร์ และเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลาย ๆ คนในเวลาต่อมา หลายปีผ่านไป เด็กน้อยคนหนึ่งเติบโตมากับหมวดชาติด้วยความอบอุ่น ชาติให้ทุกอย่างเท่าที่ให้ได้ในฐานะของพ่อคนหนึ่ง พ่อรักลูกเสมอนะ แต่โลกแห่งละครมันกลับไม่จบแค่นั้นนะสิ เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อน เด็กน้อยคนนี้โดนดูถูกอีกแล้วจากเพื่อนๆของเธอ วายวายไม่มีแม่เหรอ แบลแบลคำพูดเหล่านี้ได้ค่อยๆก่อร่างและสร้างปมในใจของหนูมีนาของเราขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย มึงมึง อีมีนามันโกรธเลือดขึ้นหน้าแล้วว่ะ <laughs> และเส้นทางของหญิงสาวต้องสาปอีเดือนก็จบลง เด็กน้อยยังคงมีปมในใจต่อไป โดยที่พ่อของเขาพยายามปกปิดอยู่ แม้เขาจะได้รับความเอาใจใส่แค่ไหน แต่ปมในใจของเธอก็ไม่อาจโดนถมจนเต็มจากพ่อของเธอ และวันหนึ่ง เด็กน้อยก็ไปเจอข่าวข่าวหนึ่งในคอลัมน์หนังสือพิมพ์เก่า และเห็นหญิงคนหนึ่งที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายกันกับตัวเอง มีนาเริ่มสงสัยแล้วสิ ว่าทำไมเธอถึงถูกชะตากับหญิงสาวคนนี้เหลือเกิน ฉันต้องหาคำตอบเรื่องนี้ให้ได้ ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะครับ ไว้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้มีที่มายังไง